เท้าขวายังทันอยู่คาริซ่าออกเป็นลูกคอร์เนอร์ เป็นลูกคอร์เนอร์ครับนี่ออฟ มิส คาริซ่าจะเป็นผู้เตะจะไปเตะแหงเนี่ยมันจะกวง คาริซ่าเอ๊ะคาเม่เขาใช้ขวบ โมงลูกนี้โล่งๆไม่ตรงกรอบครับก่อนที่สาวรอ อีเม่มาได้มาเถียงเฮาเขาถึงเหงาเมียอีกว่ะ อันนี้เป็นสาวหลอกเป็นอะไรยังก็เป็นได้ครับขอให้เป็นคนดีเนาะ เฮ้ยงูเรดี้ครับด้วยกันนำของครูไกร นะฮะพละศึกษาเอ๊ะคำแม่หวดลูกนี้ ยังอยู่ในแดนของห้วยงูเรดี้ สาวล่อหมายเลข8สัตว์ลูกนี้ติดตั้งแน่ๆหมายเลข9ห้วยงูเรดี้ซัดโดยสาวสาย โอ้โหซ้ายมาหาการเลย จะเป็นลูกทุ่มของสันประแดงขอบคุณครับ ขอบคุณน้ำดื่มเย็นๆของคาราลุงยา มาเดินทางมาถึงคู่ที่3ครับคู่ชิงชนะเลิศบอลหญิง ประเภทนักเตะขนตางอนนะ วันนี้เป็นสีสันและเบิ้ลก็คือคาริซ่านะเป็นนักศึกษาสอนภาษาอังกฤษ ครับ หลุดขึ้นมาต้นลูกนี้ข้ามหัวลองวางข้ามหัวแอกกับแม่อัพไปได้ สาดยาวขึ้นมาครับห้วยงูเลยดิ ยังคงบอลไว้โดยบอลเป็นของทางด้านสันป่าแดงหมายเลข8สาวรอไหลไปที่คาริซ่าโอ้โห เลยลูกครับทางด้านห้วยงู สาดยาวขึ้นมาบอลเป็นของทางด้านสันป่าแดง ซ้ายมหาการโดนขึ้นไปใหม่ สันป่าแดงเอาเข้าจุดครับเพื่อนออกข้าง สมัยก่อนลุงเนี่ยมาเฮือเมียลุงเตะบอลลงเขาเตะแห้งมาได้กลัวมันกวง ประเดี๋ยวนี้เราอ่อนเป็นอย่างนั้นมันจีดประเดี๋ยวนี้สมัยประเดี๋ยวครูหมอมันเก่ง ห้วยงูเลยนี่จะได้ทุ่มลูกเข้ามาเล่นทุ่มยาวขึ้นมาเอ๊ะขมิ้นติดทางด้านคาริซ่าเกียร์บอลที่มาริมเส้น ซ้ายมหาการของห้วยงู ของบอลอยู่ครับทางด้านห้วยงูมาที่หมายเลข6หมายเลข6ก็ลูกนี้ ยิงไก่นั่นดีข้ามคาน